สวัสดีครับ มาเจอกันครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเลาะ จังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้เราก็อยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ก็ผู้คนก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าก็จะมีด่านตรวจทหาร ด่านตรวจความมั่นคงนะครับ ไม่น่ากลัวนะครับ ผู้คนน่ารักนะครับ <coughs> อาหารก็อร่อยนะครับ กับข้าวกับปลา เดี๋ยวจะพาชมเมืองครับ เดี๋ยวพาชมเมืองนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีบิ๊กซีด้วยนะครับ ที่จะเปิดใหม่ นาน ก็จะ 14 นี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเลาะชมเรื่อยๆนะครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็นในซอยนะครับ ซอยเล็กๆ ซอยนี้จะทะลุด้านหลังบิ๊กซีนะครับ โอ้ ไม่มีคนดูสักคนเลย <laughs> ขนาดไลฟ์สด โอ้ ตายแล้ว มีคนดู นี่ครับบิ๊กซี บิ๊กซี บิ๊กซีจะเปิดใหม่ครับ ตรงนี้ นี่ บิ๊กซีจะเปิดใหม่ ไอ้ทางเข้า ทางเข้า นะครับ จะพาไปชมอีกทางหนึ่ง เพียงแต่ว่าก็จะมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลย ตามตรอกซอกซอย ก็ไม่น่ากลัวนะครับ ก็มีร้านลาบยโส มีลาบสกล มีคนอีสานก็เยอะครับ นะ คนอีสานนี่ร้านลาบก็อยู่ตรงนี้ ก็อร่อยนะครับ ผมเคยมากินเนี่ย ดูกล้องวงจรปิด เนี่ยดูผู้คน ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่ง ก็ถ้าในข่าวเหตุระเบิดก็น่าจะอยู่ทางออกไปต่างอำเภออะไรประมาณนี้ครับ ต่างอำเภอต่างหมู่บ้านออกไปแบบที่นอกๆ ถ้าอยู่ในเมืองก็จะมีพวกกล้องวงจรปิดตำรวจทหารเยอะเลย แต่ว่า4 ทุ่มช่วงนี้ก็เคอร์ฟิวครับ ช่วงนี้4 ทุ่มเคอร์ฟิว เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเรื่องโควิดนะครับ ผู้คนก็ใช้ชีวิตตามปกติ <coughs> ไม่ได้มีอะไรมากมาย บริเวณนี้ก็จะเป็นไทยพุทธ ไทยพุทธนะครับ โซนนี้ก็เป็นไทยพุทธเนี่ยคนก็ทำงานปกติก็เหมือนกับจังหวัดจังหวัดหนึ่งนั่นแหละ ก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไป ทะเลทะเลทะเล จะพาไปทะเลชายทะเล เดี๋ยวซิมันจะเป็นยังไงบ้าง ไลฟ์สดอยู่นะครับไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่นะครับ ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดนราธิวาส สุดเขตประเทศไทยนะครับชายแดนมาเลเซียกับไทย งานก็เสร็จงานครับช่วงนี้ งานเสร็จแล้วก็รอ standby นะครับ อันนี้น่าจะเป็นถนน ในเมือง เส้นกลางเมืองมันจะมีสองเส้น นะก็ผู้คนใช้ชีวิตปกติ นะก็เห็นไหม ก็จะเป็นมุสลิมไทยมุสลิมนะครับ ไทยมุสลิม นะครับ ถนนหนทางก็เหมือนเดิมครับปกติไม่มีอะไร ตรงไปตรงไปตรงไปครับ เซเว่นก็เปิดตามปกติ เพียงแต่ว่าเซเว่นจะมีแท่งปูนนะครับแท่งปูน โบกปูนไว้ กันระเบิด ตามสี่แยกไฟแดงก็จะมีกล้องวงจรปิด เนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม กล้องวงจรปิด มีเบเกอรี่อร่อยด้วย ครัวซองหอมเนย โอ้โห หอมไหม เนย เนยสด เป็นไง
อร่อยตาเหลือก
อร่อยตาเหลือก <laughs> อร่อยตาเหลือกเออน่าจะ work อยู่นะ ผมว่าครับ นี่ก็เป็นร้านลูกค้าเราใช่ไหม หอม ครัวซองอร่อยดี หอม หอมเนย ใจเย็นๆครับอย่าบีบแตรกัน มีอะไรค่อยๆคุยค่อยๆจากัน เราคนไทยด้วยกัน ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะครับ ตรงไปนู่นเลย วงเวียนนกสันติภาพ อร่อย ครัวซองลูกค้าเจ้านี้อร่อยครับ หอมสุดยอด ครับ นี่ก็จะเป็น ผมไม่รู้ว่าถนนอยู่บริเวณไหนน่าจะกลางๆ จังหวัดนะครับกลางๆเมือง ก็ปกตินะครับ นี่ก็เป็นโรงพยาบาล ประจำจังหวัด โรงพยาบาลนราธิวาส ราชนครินทร์ นะครับ ก็เหมือนทั่วๆไป เหมือน จังหวัดอื่นทั่วๆไปนะครับ ผู้คนก็ จะมาใช้ชีวิตตามปกติไม่น่ากลัวนะครับ เนี่ยจะเป็นไทยมุสลิม โรงพยาบาล ก็เหมือนบ้านเรา โรงพยาบาล น่าจะเป็นตลาดด้วยมั้ง อ๋อนี่เป็นธนาคาร โครงการลงทะเบียนไทย ไปเดี๋ยวให้เขาไปก่อน นี่ชุดนักเรียนเขาหรือไง
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ชุดนักเรียนเหรอ หรือชุด
พละ
ไป อ๋อ โรงเรียนเปิดด้วยเหรอ หอมเลย เขาก็ทำงานปกติ แดงนะดิว
ไม่เป็นไรหรอก
ยา ตรงไปอย่างเดียว
กินผลไม้ไหม
มีร้านผลไม้ด้วยโอ้โหร้านใหญ่ด้วย ไม่ไปกินแตงโม
แตงโมตอร์ปิพันธุ์ตอร์ปิโดนี่อร่อยมากนะแบบ
เหรอ
หวานเชียบเลย
หวานกินน้ำตาล ตรงไปอย่างเดียว ตรงไปจะไปเจอวงเวียนนกสันติภาพแล้วก็ตรงไป จะเป็นทะเล น่ามีเทคนิคด้วยเทคนิคนราธิวาสด้วย ไอ้มหาลัยเทคนิคนราธิวาส อ๋อ ตรงไป หาดนราทัศน์ตรงไป เขาก็จะมี ที่บอก
มีอ่าวมะนาวนะ
ผู้คน ก็สัญจรไปมาปกติ ตรงไปในวงเวียนนกสันติภาพ ชื่อวงเวียนนกสันติภาพเขาเรียก
ไปทางไหนล่ะ
ตรงไป วงเวียนนกสันติภาพ ใช่ไหม ลงไปก่อนจ้า
ถึงจะถูก
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นชายหาด ไม่รู้เขาเปิดให้หรือเปล่าต้องลองขับไปดูก่อน ขับเข้าไป ส่วนมากเขาจะไม่เปิดให้เข้าไป นะครับมา ชายหาด
สวยงาม
ไม่รู้หาดอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นปากน้ำนะแล้วนู่นๆชายหาด นี่คือทะเลครับ โรงเรียนเทศบาล1ก็จะมีทางด่วน มีเรือ
เรือล่มแน่นอน มันทองจะไปไหน
เนี่ยก็จะมี ตำรวจทหารอะไรพวกนี้ความมั่นคง ก็จะประมาณนี้ตรงไป ในตลาดก็จะมีกล้องวงจรปิดเห็นไหมครับ ตามจุดต่างๆ
สัตว์ชาติ
เนี่ยก็เป็นตลาด คล้ายๆกับแถวอำเภอบ้านเพนะ แถวระยองอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยครับ ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงได้ก็ตรง ตลาดนะครับ ตลาด นี่เบเกอรี่ เนี่ยก็เป็นตลาดปกติเห็นไหมผู้คนก็ใช้งานใช้ชีวิตตามปกติแล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิด บางคนได้ดูข่าวแบบอู้น่ากลัวคาร์บอมบึ้มบึ้ม น่าจะเป็นนอกๆครับนอกๆเมืองนอกๆอำเภอนอกๆหมู่บ้านออกไป ไกลเนี่ยแต่สังเกตแท่ง barrier ครับก็จะทำเป็นแท่งเลยเห็นไหม แต่ก่อนน่าจะมีร่องรอยอยู่ ที่เขาชอบมาวางระเบิดครับอะไรเงี้ย เขาก็จะมีแท่งปูนกั้นไว้นะครับ โอ้มีคอนโดตากปลาแบบทางอีสานบ้านเราเหรอ <laughs> เออ เนี่ยก็จะมีแท่ง barrier เห็นไหม ก็จะมีแท่ง barrier ไว้กัน ตามธนาคารหรือเซเว่นอะไรพวกนี้ เห็นไหมแท่ง barrier กันพวกสะเก็ดระเบิดอะไรอย่างเงี้ยธนาคารอะไรพวกนี้มีหมดเห็นไหม ยังตรงได้ตรงไป
กินนมไหม นมแพะ
ตรงไป ไม่กิ่งไม่กิ่งไม่กิ่ง โน่นทางเข้าชายหาดอยู่โน่นข้างหน้า นี่น่าจะเป็นตลาดเนาะ ตลาดชุมชนเก่าอะไรหรือเปล่า บังคับเขาบังคับหรือเปล่า บังคับเลี้ยวซ้ายหรือตรงไปได้
ตรงได้
ตรงได้ตรงได้ตรงได้เห็นไหม เนี่ยก็จะเป็นตลาด ตรงเข้าไปได้ตรงได้ตรงได้ ตรงไปเห็นไหมนี่ก็จะเป็นประมาณป้อม ความปลอดภัยกรมนอะไรประมาณนี้ เห็นไหมแล้วก็ตรงไป ตรงไปอีกตรงได้ไหมได้อยู่ โอ้ตรงนี้นะเป็นตลาด เข้ามาเรื่อยๆ น่าจะเป็นชุมชนเก่านะ ตรงไป เป็นบิ๊กซีมินิ นี่บิ๊กซีมินิอยู่ตรงนี้ก็มีบิ๊กซีมินิน่าจะเปิดใหม่ เพิ่งเปิด ชายหาดอยู่ข้างหน้า โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับตอนบิ๊กซีเปิด บิ๊กซีใหญ่เปิดขอบคุณครับ
เป็นคน